สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม guardian นะมาพบกับพี่แหลมนะครับ <laughs> ตอนนี้ นะครับเราก็อยู่ในบ้านนะครับ ซึ่งด่านนะตรงนี้จะไม่มีผีนะแต่ว่าจะมีเสียงรบกวน นิดๆหน่อยๆนะฮะ บางทีผมก็ขี้เกียจอ่านนะมันชอบแบบบางครั้งเดินๆอยู่เงี้ย กำลังไขประตูใช่ไหมกำลังไขประตูปุ๊บ อยู่แม่งพุ่งหาหน้าเว้ยแล้วแบบ ก็ต้องฟังมันบ่นอ่ะเอาแล้วก็โดนผีกินตับตาย ก็ไม่เข้าใจตรรกะของพี่แหลมจะขยันพูดเลยนักหนาวะ บางครั้งก็แบบขี้เกียจจะแปลนะ If you didn't see something นะครับ บางทีคุณไม่เห็นอะไรเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า มันไม่อยู่ตรงนั้นนะ โอ้ยเสียงเคาะประตูขนลุกหายนี่ผมก็อยู่บ้านคนเดียวเนี่ย ความจริงก็อยู่บ้านคนเดียวทุกวันอยู่แล้ว ก็พูดไปเรื่อยนะ โอเค จัดการบ้านให้เรียบร้อยก่อน ขอทำเตียง สัตว์นี่ บางครั้งมันก็หลอนเปล่าวะ โอเค จัดการบ้านผมก็ไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมันให้ทำอะไรนะมันให้จัดการบ้านเฉยๆหรอหรือว่าเปิดไฟอะไรเงี้ย เสียงอะไรโอ้เชี่ย นี่บ้านกูเนี่ย ใครเดิน นี่ไม่ได้เจอผีนะแต่ขนลุกมั้ง ขนแม่งลุกยันขนตูดเลยอะ เอาจะ มันก็พยายามบอกตลอดเวลานะว่า บางครั้งที่คุณไม่เห็นอะไรมันไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีตรงนั้นเฮ้ยหัวพี่แหลมมาไง โอ้ยเหี้ยเงา ก็ขนลุกว่ะ โอเคมีบางอย่างเข้าใกล้มาแล้ว ฉันต้องรีบแล้วล่ะรีบอะไรอะ ให้รีบอะไรครับ นั่นไง ขนลุกว่ะเฮ้ย อุตะ เชี่ยหลอดไฟยี่ห้ออะไรวะ กูจะไปทำลายโรงงานผลิตอันนี้แหละ บางครั้งผมก็ อนาจใจกับหลอดไฟมันนะ ขยันแตกจังวะ เสียงจิ้งหลงจิ้งหรีดก็เข้ามานะพอบ้านแม่งดับแบบแม่งเข้ามาเลย โอเค ไม่แน่ใจว่า ไอ้อย่างนี้คืออะไร เดินหน้าแล้วครับผม ไม่ต้องสำรวจอะไรหรอก มันก็เดินออกแล้วเข้าประตูใหม่อ่ะมันเหมือนกับมันนอนใช่ป่ะแล้วก็ตื่นมากลางดึกอะไรอย่างเงี้ย เอาเลยเว้ย มาละพี่แหลมกู เช็คบ้านก่อนน่านไง บ่นอะไรแล้ว บ้านทรงเดิมเลยนี่หว่า ไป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  รีบๆเช้าเร็วเหอะรู้สึกไหมเวลามันเดินช้าจังวะ บ่นอะไร ขยันเนาะ เรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยขยันนัก มีอะไรปะนั่นไงมีจริงด้วย เป๊มาเป๊มา รอยอะไรวะ ที่กูต้องการเนี่ยคือนาฬิกานะครับหรือไม่ก็ที่หลบภัย นะครับที่หลบก็ไม่มีให้ โอเคโอ๊ยมาไงวะ อุ้ยตาย เฮ้ยได้ข่าวว่ายังไม่เจอผีนะเว้ย ไอตัวหัวกล่องมันมาเลยเหรอวะ ไอ้ห่า เชี่ย โอ้ยขนลุกเลย ไอ้ห่าหัวกล่องแม่งมา อุ้ยตาย Hide and seek in not just a game มันไม่ใช่เกมนะมันเป็นชีวิตของคุณ เอออย่างนี้ดิวะ อย่าเพิ่งมาดิวะ ใจเย็น ผมเนี่ยใจเย็นๆตอนนี้ผมเริ่มใจไม่เย็นละสตินี่กูไปละเมื่อกี้หัวกล่องมาไงอะ ไม่เข้าใจ ทำไมบ้านมึงต้องล็อกประตูทุกวันด้วยวะ โอเคโอเค จัดการให้เรียบร้อยก่อน <coughs> แวบ ตู้มาตู้มา ตู้มาดิตรงนี้ต้องมีตู้นั่นไงเห็นปะ คุณเห็นไหมครับ เฮ้ย ไฟตรงนี้มัน โอเคเดี๋ยวเปิดตรงนี้แล้วก็ปิด ปิดไว้ปิดไว้ มีของมีของ โอ้ยตายแล้ว ชิบหายแล้วมึง แล้วเกิดตรงนี้ด้วยนะ โอ้ยอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
He is playing hide and seek by himself.
hide and seek อะไรล่ะ กูตันแล้วอะกูตันแล้ว ได้ข่าวว่ากูตันแล้ว ไฟตรงไหนวะ
Your turn.
อุ้ยโดนอะไรอะ เอามันอยู่ตรงนั้นเหรอ โอ้โห เฮีย คือทำไมตรงนั้นมันตันแล้วแบบ แม่งไปต่อไม่ได้ โอ้ยขอบอะไรอะไร เฮ้ย what อีกแล้ว นี่เข้ามาอยู่ในไหนเนี่ย พี่แหลม หาประตูเห็นพวกกูเข้าเลย แล้วไง ฮัลโหล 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 พี่แหลมมึงว่ามึงไปเช็คสุขภาพจิตดีกว่าไหม แล้วก็วนที่เดิม เพื่ออะไรคลัส ยังต้องเจออีกเยอะเลยนะ ยังต้องผ่านอีกเยอะเลย เอาบ้านแม่งเปลี่ยนว่ะ โอเค เฮ้ยไม่มีประตูเออดีไม่มีประตูเนี่ยดีมากโอ้โหยาวใหญ่ ใหญ่มากอ่ะ พอบ้านมันใหญ่เนี่ยที่หนีมันก็เยอะไงโอ้โหโล่ง อือฮึ เลิกบ่นได้แล้ว เกลียดเสียงบ่นบางทีก็เกลียดนะครับ ตอนนี้มีเสียงลายข้างหลังผม ไม่รู้ว่าทุกท่านจะได้ยินหรือเปล่า ได้ยินก็ไม่เป็นไรเนาะ คือเวลาถ้าเกิดว่าสังเกตว่าไอ้เวลาที่มันหมุนอะถ้ามันเริ่มใกล้ ใกล้แถวแถวเลขชี้เลข12เมื่อไหร่เนี่ย ผมต้องรีบอพยพนะ ไปหาที่หลบดีๆเพราะว่า มัน ถ้ามาอยู่ตรงเนี้ยแล้วไม่มาเกิดห้องเนี้ยโอ้ตันแล้ว ชีวิต บ่นอะไร ขยันเนาะ โอเคมีอะไรไหมมีครับผมขอบคุณครับ ใกล้ละใกล้ละ มีของมีของ ฮิฮิฮิ ออกมาออกมา ช้าว่ะ โอเคได้อยู่ อะไรครับ ไอ้ฝั่งนั้นแม่งยังไม่ไปละปล่อยไปงั้นละ อยู่แถวนี้ไว้ก่อนดีกว่า <coughs> เปิดประตูเฮ้ย ข้างล่างเลยนะ มีอะไรมีอะไร ที่หลบ อุ้ยเชียร์แล้วมึง มีปะวะ ต้องปิดไฟไว้
And now I know where you are.
I know where you are แล้วกูอยู่ไหนมึงรู้เหรอ I'm here I know ไม่มีตัวเลยเดินเลยวะ
You stink of fear.
อีขาสวยมึงอะไรกับมึงเนี่ย เขาบอกให้ปิดไฟนะมันจะเห็นตัวผีแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าเนี่ยที่ผมดูอยู่ข้างล่างเนี่ย มันก็ต้องมาห้องข้างล่างผมก่อนใช่ไหม ผมถึงจะ มันถึงจะขึ้นมาข้างบนได้ น่าจะเป็นตรรกะตามนั้นนะ อุ้ย
Where are you?
เชี่ย เอาไปนู่นแล้ว เชี่ยแม่งเดินทะลุบ้านโอ้โหไอ้หำ มีของมีของ อะไรอีกวะ
Why hide?
บางครั้งกูก็ไม่เปิดนั่นไง ประตู พยายามเปิดเอ้าอะไรเหรอ อีกแล้วเหรอ มันห้ามเปิดประตูที่เคาะเปล่าวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นั่นไงสลัมละมึง Where am I โอ้ยผีเว้นแม่ง โอเค นั่นไงวนที่เดิม ถ้ามีประตูเคาะนี่ห้ามกดใช่ไหม มันจะได้จำไว้แม่งหลายรอบแล้ว <coughs> กูเดินวนไปวนมาอยู่ที่เดิม โอเค ไม่ต้องพูดเลยละ เราเริ่มรู้หลักแล้วเราต้อง เล่นมาห้องเดิมแล้ววะ รู้สึกว่าเมื่อกี้กลับไปบ้านหลังเดิมนะ นาฬิกาต้องมาเยอะหน่อยแม่งไม่ยอมให้กูปั๊มเลย หลังเดิมแนวเดิมเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยน โอเคมีของ ขอบคุณครับ แหม ฟ้าผ่องฟ้าผ่า ครับผม โล่งครับ มีของนะครับน่าจะเป็นที่หลบนะฮะ น่าจะเป็นที่หลบนั่นไง โอเค <coughs> ครับผม ซ่อมไฟก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะฮะจะได้มีทางหนีที่ไล่นิดนึง มีอะไรไหม มีหน่อยนะ เปิดประตูทิ้งไว้ จะไม่ไปตรงนั้นแหละมันตัน อุ๊ย เร็วไป มายืนจะเอาของไง นั่นไงชิบหายมึงระยำ แสดงไปทางนั้นเหรอวะ
Do you see me?
ไม่สิ
Do not.
อุ้ยโดนอะไรอ่ะ เอ้า อยู่ข้างบนเหรอ What the ไอ้ห่า <coughs> แม่งไม่ผงไม่ผ่านแล้วไอ้หำอะ โอเค หลายรอบแล้วพี่แหลมโอ้ยยากอะเนี่ยใช้ได้อยู่นะครับ คือต้องมีนาฬิกาเยอะถ้าคุณดวงมาดวงได้นาฬิกาเนี่ยเยอะ ผมว่าแม่งผ่านแน่นอน แต่นี้พี่แหลมแม่งปัญหาอยู่เนี้ย ชีวิตพี่แหลมแม่งขึ้นอยู่กับนาฬิกาจริงๆ นาฬิกาไม่มีด้วย ข้างบนตรงนั้นตัน นั่นไงจังไร แตกต่อหน้าต่อตาเลยนะ เฮ้ย อุ้ยโอเค <coughs> จัดไป ถ้ามีเสียงปึ้งปึ้งปึ้งเนี่ยห้ามเปิดนะครับผม ใกล้ละใกล้ละอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว มา ขอบคุณครับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ก็ไม่ดีนะอีกตั้งครึ่งหนึ่ง โอ้โหอย่างโล่งเลยขึ้นมาทำเตี่ยอะไรวะ ปิดไฟไว้ก่อน อุ๊ย มีของอีกแล้ว ขอบคุณ เฮ้ยผียังไม่ออกมาเลยวะ ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้แค่ว่า ผมควรไปหาที่หลบปะ Feel like step รู้สึกมีบางอย่างมันอยู่ในนี้ เฮ้ยมีของอีกแล้ววะ ผีไม่โผล่เว้ยเฮ้ย หรือเปล่าวะอย่าพูดไป พูดไปเนี่ยอาจจะ ฟ้าผงฟ้าผ่า พี่แหลม เพลงกระแสจิตนานมาก ขอพักอยู่ห้องนี้เลยได้ไหม แล้วก็ร้องเพลงรอนะครับ พอมันจะไม่เจอก็ไม่เจอไงวะ อุ๊ย เยี่ยม จังไรละมึง โอเค ประตูปิดด้วย
Your fear made me.
อะไรวะ อย่าเพิ่งมาตรงเนี้ยเอาง่ายๆกูจะผ่านอยู่แล้ว
I hear you breathing.
มึงละไอ้เหี้ย นี่โผล่มากด E เลยเนี่ย
Your fear made me.
เออจ้า ขอเถอะ ขอพี่เถอะพี่แหลมพี่แหลมมึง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 พี่แหลมแหลม
I hear you.
ไอ้เหี้ย มึงจะมา พี่แหลมว้าว ปั๊บปั๊บเย่ โอ้ โอ้ เฮ้ย โอ้ เกิดอะไรขึ้นมีต้นไม้ด้วยบ้านหลังนี้ เออ หัวใจแม่งเต้นแบบว่าแบบ ซึมซัมเลยอะ เฮีย โอเคท่านผู้ชมพบกันใหม่ นานี้ โอเค ท่านผู้ชมครับพบกันใหม่ part หน้านะครับเราเจอกันกับพี่แหลมนะครับเช่นเคยนะครับไอ้แหลมมึงก็หัดช่างพูดจังเลยวะ โอเคบ๊ายบาย สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกคนนะฮะกระผมหอมแดงเช่นเคยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมรายการของ Guardian TV มาโดยตลอดนะฮะและเพื่อนๆทุกคนนะครับสามารถกดเข้าไปที่หมอวิดีโอตรงกลางหน้าจอนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปดูวิดีโออื่นๆของ Guardian TV ได้นะฮะแต่ถ้ากดตรงกลางคำว่า more video แล้วไม่มีลิงก์ไปแล้วก็แสดงว่าไอคุณเดียนมันขี้เกียจใส่ลิงก์นั่นเองนะฮะให้คลิกเข้าไปดูวิดีโอที่ channel กันเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย